ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมา แนะนำการลง ไม่ใช่แนะนำครับ มา ลง ด่านลึกลับระดับ 8 นะครับ ชั้นที่ 8 นะครับ ก็สำหรับไอเทมที่เอามานะครับ ก็เหมือนชั้นก่อนๆเลยครับ ก็มีการเล่น หลายรูปแบบนะครับ แต่ ใช้รูปแบบ ตอนนี้ ใช้แบบนี้ก่อนนะครับ นี่สำหรับคนที่พลังค่อนข้างเยอะนะครับ ดูแต่ละคนยิง กดไอเทมแบบ skill ติดตัวอะไรพวกนี้นะครับ turn ต่อไปมันจะไม่ใช่ turn ต่อไปด่านต่อไปมันจะรีให้นะครับ โอ้ไม่ติดคีย์เลยครับ สำหรับคนที่มีเกณฑ์บวกก็สบายหน่อยนะครับ แดนชั้นที่ 8 นะครับ
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.
อ๋อ ก็จะเป็นตัวพายุเนี่ยครับ เหมือน แดนชั้นที่ 4 ไม่ 4 ก็ แดนชั้นที่ 5 แหละครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเคครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ดูตรงกลางนะครับ 2 ตัวเกิดก่อนนะครับ แล้วตัวที่ 3 ที่เกิดทีหลังจะเป็นตัวที่ ตัวจริงนะครับ นี่ครับ ตัวจริงอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับ กดเร่งกดชาร์จไปเลยนะครับ
Febrian Remix.
โอเค อัดเลยนะครับ โอ้ 2 คนน่าจะตายแล้วครับเนี่ย พลังเยอะมากเลย โอ้ย ไม่ตาย แหม ไม่น่าเหลือเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแดนชั้นที่ 8 นะครับ ก็ของรางวัลจะได้ก็ต่อเมื่อลงครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกของสัปดาห์นะครับ โอเคสำหรับดินแดน ก็สำหรับวันอื่นๆ หรือถ้าลงครั้งแรกไปแล้วก็วันอื่นๆ ถ้าลงก็กดกวาดล้างครับ จะได้ของรางวัลกวาดล้างนะครับ จะได้สีม่วงไหมเขียวล้วนเลย ช้ำใจครับไม่มีดวงกับเขา ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ